เยอร์เกน คลินส์มันน์กุนซือทีมชาติเกาหลีใต้ออกมาเปิดใจหลังพาทีมแพ้จอร์แดนตกรอบรองชนะเลิศ Asian Cup สองพันยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมชาติเกาหลีใต้แพ้ทีมชาติจอร์แดนไป ศูนย์ต่อสอง ตกรอบรองชนะเลิศ Asian Cup สองพันยี่สิบสาม เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจบเกมคลินส์มันน์กล่าวว่าโค้ชมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่เสมอกับผลงานของทีม ผมทั้งรู้สึกโกรธและผิดหวังเรามีเป้าหมายใหญ่คือการผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแต่จอร์แดนเล่นได้ดุดันกว่าพวกเขาชนะการดวลเกือบทุกครั้งในครึ่งแรกและในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกของเกม เราก็ทำได้ไม่ดีเลยเราไม่สามารถใช้โอกาสที่เรามีได้ขอแสดงความยินดีกับจอร์แดนพวกเขาสมควรได้รับชัยชนะแล้วมีหลายเหตุผลที่เราแพ้เกมนี้และเราต้องยอมรับมันให้ได้ นอกจากนี้คลินส์มันน์ยังยืนยันด้วยว่ายังไม่มีแผนที่จะลาออกจากตำแหน่งโดยจะมีการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนจะมีการพูดคุยกับสมาคมถึงสิ่งที่ดีและไม่ดีต่อไป